เรือน เรือนเจ้าจอมมันทาแสนะครับ ตอนที่สี่ของ พระราชวังบางปะอินนะครับ เรือนนี้ เจ้าจอมมันดาของท่านพิเศษยังไง ทำไมต้องสร้างเป็นปูนด้วย หรือว่าเขาเอาหรือว่าเขาบูรณะ นะครับเจ้าจอมมันดาแสให้ดูรูปท่าน กล้องจับรูปไปเลยอีก โอเค ต่อดีกว่า ขอสั้นๆแล้วกัน คนเข้าไปเยอะ อุ๊ยลืมถ่ายรูป ไปต่อ อันนี้ ประตูอะไรเอ่ย ชัดยังชัดยัง ประตูอัครศรีอะไร โอ้ย อ่านไม่ออก ไปดีกว่า มีโคลนนะคะ ระวัง อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ผม อ่า กำลังมันเลย แต่ไปเที่ยวเยอะ ช่วงปีใหม่ที่ผมอัดคลิปนะครับ เดี๋ยวอัดคลิปนี้จบ อ่า แล้วก็ไปเที่ยวอยุธยาจบแล้วผม จะพยายามรีบอัดคลิปที่สุดนะครับ ในช่วงวันนี้นะครับ ก็คือหนึ่งมกราคมห้าเก้านะครับ ผมอัดคลิปญี่ปุ่นยังไม่เสร็จเลย อ่า ตอนนี้คืออัดคลิปไปถึง อ่า ฮาโกดาเตะแล้วนะครับ ตอนนี้กลับเข้าซัปโปโร แล้วเดี๋ยวต่อไปคงก็จบญี่ปุ่นแล้วก็ คงจะเป็น อ่า กาญจนบุรีนะครับ โอ้ย มีหลุม ขออภัย อ๋อ นี่เป็นเรือนแบบเจ้าจอมมหาศาลเลยนะครับ เป็นเรือนเจ้าจอม อ่า เอี่ยม เอิบ อาบ เอื้อน แล้วก็เจ้าจอมมันดาอ่อน อันนี้ก็สร้างเป็น กระจกผมว่าสร้าง สร้าง สร้างใหม่แน่นอน ของเก่าไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า สวยทุกเรือนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะอ้อมมาเจอเจ้า พระที่นั่งนี่แหละ อ่า อันนี้ไฮไลท์เลยแหละสุดท้าย พระตำหนักสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้านะครับ โอเค เนี่ยนะครับ เดี๋ยว เริ่มถ่ายรูปอีกแล้ว โอ๊ย มีโคลนแฮะ ฝนตกแล้วปะเนี่ยอยุธยา อากาศตอนนี้มันเย็นแปลกๆนะครับ ผิดจากเมืองไทยเลยที่แดดแบบร้อนแบบนี้ มันมีลมมาเย็นๆนะครับ ลมโชยมันเย็น เอาเข้าได้ด้วยเหรอ ได้รออะไรอยู่เข้าไปดิครับ ติดแอร์แล้วปะเนี่ย โอ้ ไป นะครับ มีตู้เก็บของใต้ดินด้วย สร้างใหม่แน่นอน ถอดรองเท้านะครับ อ่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ห้ามนั่งป้าเป๋า
โอเคครับ สั้นๆพอ ก็ ไม่มีห้ามนั่งห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่เราห้ามถ่ายวิดีโอไม่มีสักหน่อยเราถ่ายได้นะครับโอเค ขออนุญาตใส่ขาแป๊บนึงนะครับ โอเค เราขอตัดคลิปไปตอนที่สี่นะครับบ๊ายบาย